แผ่นยิปซัมกันร้อนยิปล็อกเทอร์มอลไลน์ สายการบินโอเรียนไทย โทรศัพท์มือถือ Oppo
อาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะโดนของคือราศี มีคนถูกนะครับ มีคนถูกนะครับ ราศี ราศีพฤษภครับ จะดีใจทำไม
ข้อนี้ถ้าผมไม่อธิบายก่อนว่าของที่ว่าก็คือของอันเกิดจากคุณไสยหรือมนต์ดำอันเราน่าจะเชื่อว่ามีอยู่จริงต้องน่าจะเชื่อนะคือผมเชื่อแต่ผมไม่ได้คิดว่าคุณทุกคนจะเชื่อด้วย แต่ผมอยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเราแล้วทำให้เรารู้สึกงี้ครับปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายน่าจะหมองไร้ราศีไปตรวจรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่เจอใน สิบสอง ราศีเนี่ยชาวราศีที่มีเกณฑ์จะโดนมากสุดคือชาวราศีพฤษภในขณะนี้ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภมีดาวดีบนท้องฟ้าคือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นวินาศกับเดือนชะตา แปลว่าชาวราศีพฤษภดวงกำลังตกพอดาวร้ายคือราหูในมุมหนึ่งเป็นมุมร้ายยกมะเร็ง ท่านก็จะเกิดอาการคิดว่าถูกแต่สิ่งจริงๆแล้วผิด แล้วส่งผลให้เกิดสิ่งร้ายอันเป็นมนต์ดำอวิชชาแห่งคนที่ปล่อยมาพวกที่เล่นของจะมีห่วงช่วงเวลาปล่อยของโดยเฉพาะช่วงก่อนเทศกาลเข้าพรรษาหรือเข้าพรรษานิดๆจะส่งผลมากที่สุดต่อชาวราศีพฤษภว่าโดนเต็มๆไม่มีอะไรคุ้มอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นในช่วงช่วงเวลานี้หาโอกาสปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ไม่ควรไปในที่อโคจรผับเทคบอนบาร์แล้วใครเป็นชาวพุทธน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าเทพพฤหัสบดีไว้รักษาตัวเช่นเทพพฤหัสบดีทรงกวางทองพระปางสมาธิทั้งหลายหลวงพ่อพระแก้วมรกตหลวงพ่อพระพุทธโสธรพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏที่เป็นปางสมาธิคือพระพฤหัสบดีนั่นเอง และควรจะมีเหรียญเทพพระราหูไว้คุ้มครองตัวอย่างนี้เป็นต้นด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงมาเป็นบทสรุปแบบฟันธงในทางโหราศาสตร์ที่ว่า ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ดวงชะตาโดนของฟันธงครับ
เฮ้ยหัวเราะอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาเด็กเด็กเด็กอยู่
พี่พี่จะไปกลัวอะไร มาเถอะมา
เด็กอยู่
โดนของผมโดนของแล้วเว้ย
โดนของไม่ได้หมาบ้ากัด
ทุกครั้งที่เวลาเจอเรื่องแบบนี้พี่รับมือยังไงแต่พี่ก็จะโชคดีทุกครั้งรู้สึกตัวป่ะ
ไม่มีใครทำอะไรผมได้แต่แปลกนะผมไม่ใช่อวดโอ้ผมมีของดีแต่เหมือนกับว่ามีสิ่งอะไรที่คุ้มครองผมอยู่
อืม ใช่
ทุกครั้งที่ผมสวดมนต์เชื่อไหมว่าในรอบห้องห้องพระที่ผมสวดเนี่ยโอ้โหจะมีเสียงปังปังปัง
อืม อืม
ปัง
เหตุมาจากอะไร
เราสวดมนต์แต่เราไม่ได้บอกให้กับพวกผีต่างๆเนี่ยให้ออกไปก่อนมันจะมีพวกเปรตพวกผีต่างๆที่ติดตามตัวเรา
อือฮึ
และพวกนี้เขาไม่ชอบ
แต่ถ้าเราสวดเสร็จแล้วแล้วเราแล้วเราแผ่ส่วน
เพราะฉะนั้น หลวงพ่อบอกว่าการเริ่มสวดมนต์บอกว่าขอให้ผีทุกผีเปรตทุกเปรต
หลบไปก่อน
ที่ติดตามตัวข้าพเจ้าขอให้ออกไปก่อนเมื่อข้าพเจ้าสวดมนต์เสร็จแล้วจงกลับมา
เออมารับส่วนบุญ
เราไม่ได้ทำให้ท่านแบบโกรธแค้นเคืองใจแต่เราสวดเพื่อความสิริมงคลตัวเราครอบครัวเราญาติสนิทมิตรสหายของเราลูกหลานบริวารของเราแล้วผมลองทำนี่ปุ๊บ ไม่มีเสียงอะไรเลยคุณแหม่ม
เออ
นี่คือคือสิ่งที่ที่เราเพิ่งรู้ว่าเออการสวดมนต์เนี่ยเขาบอกให้สวดมนต์เนี่ยให้สวดเฉพาะวันพระ
อื
วันพระหรือวันพระใหญ่ให้สวดมนต์วันธรรมดาก็คือว่าแค่สวดธรรมดาพอ
ม หมายถึงชุดใหญ่เนี่ยให้เป็นวันพระถ้าเป็นชุดเล็กๆหรือชุดย่อมๆเนี่ยก็ก็จะเป็นแนววันปกติทั่วไปอ๋อ
ชุดใหญ่วันพระไป ได้ก็ วันปกติไป และที่ผมว่าผมจะโดนของก็วันนั้นที่บอกว่าเข้าไปวัดทุ่งเศรษฐี ผมก็ไปนั่งคือจะไปวัดถวายสังฆทานที่หลวงพ่อก็เดินมาเขาบอกว่าเห็นผมในทีวีหรืออะไรเนี่ยว่าผมหน้าตามาว่ามาวัดวันนั้นแบบโอ้โหหมองคล้ำมาก บอกมาเดี๋ยวหลวงพ่อจะรดน้ำมนต์ให้
อือฮึ
ระหว่างรดน้ำมนต์มันเหมือนกับ เหมือนกับอะไรไม่รู้แบบตัวเราแบบมันจะ
เหมือนมันจะแตกเหรอ
มัน มันมันไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนอะ
อืม
พูดง่ายๆนะถ้าเรามีโอกาสถ้าท่านผู้ชมที่ทราบเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็ดูรายการของเราเนี่ยก็ไปทำบุญ
ก็สบายใจ
นะครับก็สบายใจ
ใช่
อืม
ถ้างั้นเราจะมีวัตถุมงคลให้พี่ท็อปนะคะ
วันนี้มีเพียบ นะเป็นเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑนะครับก็คือมีหลายแบบให้ให้
โอ้สวยมากเลยพี่ลิงหา
ส่วนนี้เป็นเป็นองค์
ใช่อันนี้สวย
องค์นู้นอ่ะเออเออเออ
อย่างนี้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 ให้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 พวกเราดูด้วยเป็นองค์ลอยอย่างนี้หมดเลยนะ
ใช่
ก็อันนี้ก็มอบให้พี่ท็อปด้วยนะครับพุทธคุณก็คือ
เถิบมา
เทพพระราหูเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าแห่งอวิชชา
อืม
ใครก็ตามที่ทำอวิชชามาใส่เรากันไว้หมด
โดนกันหมด
อืม
โดนหมดนะครับแล้วก็บูชาดีก็มีอำนาจเงินทองด้วยเองนะฮะมอบให้พี่ท็อปด้วยนะคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
โชคดี
ับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่ท็อปโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอบถูกไปทั้งหมดสามสามท่านค่ะคือน้องบอลนะคะพี่แจ็คแล้วก็เจ้าตัวเอง
สามท่านนะครับ อ่า
มีจับจับธงแข่งกันนะ
มีครับ
สี่คน นี่เป็นรอบเงินขวัญถุงนะคะอ้าวว่าสี่ท่านพร้อมแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ อะไรครับ
จำพอ
นะครับ
คนละหนึ่งคนละหนึ่งเลยค่ะสี่ท่าน
คนละหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งดึงครับอย่าเพิ่งดึงนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งดึงนะคะหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม พี่ท็อปครับ ดวงดวงไม่ดีตรงไหนเนี่ย
รับเงินขวัญถุงไปหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ก่อนจากกันคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ยังมีเวลาอีกเยอะเลยเพื่อที่จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนออกจากบ้านได้แล้วตอนนี้
ครับ ประมาณสักสองชั่วโมงนะฮะ ครับไปเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านของท่านตรวจดูรายชื่อด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมศึกขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่ในช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมนะครับ
อาทิตย์หน้า จ้ะ อาทิตย์หน้าเจอกับพวกเราทั้งชุดอีกนะคะกับรายการศึก สิบสอง ราศีช่องสามแห่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มหามงคลของชีวิตของคนไทยเนี่ยผมได้บอกกล่าวไว้หลายครั้งแล้วว่า เกิดขึ้นตั้งแต่ฟ้าเป็นใจวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวตัวแทนของคุณงามความดีใครทำดีจะได้ดี ใครคิดดีก็จะประสบความสำเร็จ ผมจึงได้นำสาธุชนสร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ผ่านมา โดยเราได้นำประชาชนสร้างพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏเป็นองค์สมบูรณ์แล้ว เรียนเชิญสาธุชนร่วมพิธีสมโภชและถวายพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏเป็นสมบัติของพุทธศาสนาณวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่เก้า กรกฎาคมนี้และในวันที่สิบกรกฎาคมนั้น เราจะยอยก เอทัคคะในทางหมอยามีนามว่าบรมครูหมอชีวกโกมารภัจซึ่งถือว่าเป็นครูฤาษีเป็นครูหมอเปรียบได้กับดาวพฤหัสบดีที่ทับดวงเมืองไทย ที่เป็นมงคลใครอยากจะเกิดความเป็นสิริมงคลจึงขอเรียนเชิญท่านร่วมพิธีเททองณวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีขอให้มงคลทั้งสองประการเป็นมงคลเกิดแก่คนไทยและแฟนรายการทุกคนทุกท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ
โพลิพัทจัดให้